การรับมือเมื่อเกิดเหตุ Incident Response เมื่อเกิดเหตุโจมตีทางไซเบอร์การตอบสนองที่รวดเร็ว และถูกต้องคือกุญแจสำคัญในการลดความเสียหาย สัญญาณเตือนภัยที่ต้องระวัง เครื่องทำงานผิดปกติ คอมพิวเตอร์ช้าลงอย่างกระทันหัน โปรแกรมค้างหรือหน่วยความจำเต็มโดยไม่ทราบสาเหตุ ป๊อปอัพแปลกๆ ข้อความเตือนที่ไม่เคยเห็นหน้าต่างโฆษณาผิดปกติ หรือการแจ้งเตือนปลอม ล็อกอินไม่ได้ ไม่สามารถเข้าระบบแม้รหัสผ่านถูกต้อง หรือพบการเข้าใช้งานผิดปกติในบัญชี คำเตือน หากพบสัญญาณเหล่านี้ ให้ดำเนินการทันทีอย่ารอให้สถานการณ์แย่ลง ปฏิบัติการฉุกเฉินสำหรับผู้ใช้ทั่วไป 1. ตัดการเชื่อมต่อทันที ถอดสายแลนหรือปิด Wi-Fi เพื่อหยุดการแพร่กระจายของภัยคุกคาม 2. เปลี่ยนรหัสผ่าน ใช้เครื่องที่ปลอดภัยเช่นมือถือ หรือคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นในการเปลี่ยนรหัสผ่านทุกบัญชี 3. แจ้งผู้เกี่ยวข้อง ติดต่อธนาคารแผนก IT หรือ TCERT ทันทีโทร 021143531 แนวคิดการรับมือสำหรับองค์กร กระบวนการ Incident Response ที่มีประสิทธิภาพต้องมีขั้นตอนที่ชัดเจน Identify ระบุและยืนยันการโจมตีอย่างรวดเร็ว ตรวจจับสัญญาณผิดปกติในระบบ Contain ควบคุมเหตุการณ์แยกระบบที่ถูกโจมตีออกจากเครือข่ายหลัก Recover ฟื้นฟูระบบให้กลับมาทำงานปกติ พร้อมตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียด Eradicate กำจัดภัยคุกคามลบมัลแวร์และปิดช่องโหว่ที่ถูกใช้โจมตี ข้อคิดสำคัญและแนวทางปฏิบัติ การรับรู้และตอบสนองรวดเร็ว ช่วยลดความเสียหายและป้องกันการลุกลามของภัยคุกคาม เตรียมพร้อมเสมอ ผู้ใช้ต้องรู้ขั้นตอนพื้นฐานองค์กรต้องมีแผนชัดเจน และฝึกซ้อมสม่ำเสมอความร่วมมือคือกุญแจ ติดต่อผู้เชี่ยวชาญเช่น TCERT เพื่อรับคำแนะนำและความช่วยเหลือ ความปลอดภัยทางไซเบอร์เริ่มต้นจากการเตรียมพร้อมและความร่วมมือของทุกคน